สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WaytNews กับการนำเสนอข่าวสารในภาพเดียวกัน กับที่ชาวโลกได้มองเห็นกับบรรยากาศที่ทั่วโลกยังเฝ้าจับตา และสิ่งที่เอลกระทำต่อพลเมืองผู้บริสุทธิ์ อัปเดตข่าววันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ เราได้รับทราบกันอย่างชัดแจ้งถึงกองทัพเอลที่มีหน่วยงานพิเศษที่ได้รับมอบงบประมาณมหาศาลจากทั้งภายในประเทศของเอลเอง รวมถึงสหรัฐ เป็นข้อมูลที่ไม่ได้ปิดบังแต่อย่างใด งบดังกล่าวได้ถูกเทไปกับการจ่ายให้กับโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้นำระบบ เอ ไอ ตรวจจับภาพเสียงและข้อความที่ปรากฏในสื่อโซเชียล รวมถึงตัวอักษรใดๆ ที่สื่อสารความจริง แล้วส่งผลให้ภาพลักษณ์ของเอลนั้นเสียหาย ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าทุกแพลตฟอร์มทำได้อย่างคุ้มค่าเงินค่าจ้างจริงๆ และแม้กระทั่ง Search Engine ชื่อดังก็ยังไม่เว้น เรื่องนี้ได้ถูกเปิดเผยไว้อย่างน่าสนใจครับ ซึ่งพนักงาน Search Engine ชื่อดังโดนควบคุมเรื่องที่บริษัทนำ เอ ไอ มาใช้ในการสกัดกั้นความจริง ถึงความโฉดทรามของ เอล ซึ่งมีรายงานจากสำนักข่าวอัลจาซีราเมื่อวานนี้ครับว่าพนักงานจำนวนมากของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่รายนี้ได้ถูกจับกุมหลังจากการมีการประท้วงในสำนักงานของบริษัทในนิวยอร์กและซันนี่เวลรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเวลาถึง เก้า ชั่วโมง ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้รับรายงานว่ามีผู้ประท้วงได้กล่าวว่าพวกเขาจะไม่ยอมออกไปจนกว่าบริษัทกูจะถอนสัญญาปัญญาประดิษฐ์และการเฝ้าระวังมูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐระหว่างเอล กูและ Amazon พนักงานของกูได้มีการออกมาพูดต่อต้านโครงการนิมบัสมานานแล้ว โดยพนักงานชาวปาเลสได้มีการบรรยายถึงอคติทางชาติพันธุ์ภายในบริษัทนี้อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นสิ่งที่เรานึกภาพไม่ออกเลยก็คือ บรรดาเยาวชนรุ่นลูกของเราที่ต้องถูกจองจำในที่คุมขังของเอลในขณะนี้เขาจะมีสภาพอย่างไร เรื่องนี้มีการรายงานจากอัลยาซีราเมื่อวานนี้ครับว่าเอลได้มีแผนปฏิบัติการยกระดับการควบคุมชาวปาเลสในเขตเวสต์แบงก์และมีการปฏิบัติอย่างโฉดทรามต่อนักโทษในเรือนจำที่มีผู้คนล้นหลาม อดีตผู้ถูกคุมขังชาวปาเลสได้มีการเล่าถึงปฏิบัติการอันทุกข์ทนนี้ในเรือนจำโดยผู้ดูแลของเอลเองจำนวนผู้ต้องขังชาวปาเลสได้เพิ่มขึ้นรวมถึงสตรีและตัวน้อยรุ่นลูกลูกของเราสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่น่ากังวลใจยิ่งครับโดยสมาคมผู้ต้องขังชาวปาเลสได้เน้นย้ำถึงระดับของการประทุษร้ายทางร่างกายและลดทอนความเป็นมนุษย์ของผู้คุมของเอลที่ปฏิบัติต่อพวกเขาติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตแบบนี้ได้ที่ WaytNews กดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์หรือแม้กระทั่งสามารถดาวน์โหลดเพื่อนำไปโพสต์ต่อในแพลตฟอร์มต่างๆได้เช่นเดียวกันเพราะ WaytNews เชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ครับ